ได้ร่วมงานกับทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมาครั้งนี้ครั้งที่ 3 แล้ว
เต็มบ้านขอบคุณที่ให้ใจของเธอเป็นบ้าน Yeah I feel like
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
หนึ่งสองครับ
แป๊บนึงครับเข้านี่นะครับ
ได้ครับ ครับ โอเคขออนุญาตครับหนึ่งสองสามยิ้มครับยิ้มครับดี
โอเคครับ หนึ่งสองสาม บอกหน้านะ
ครับขยับเดินหน้านิดเดียวครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม ไว้ก่อนนะ
สักครู่ครับ โอเคครับ กล้องนี้นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
ตรงนี้ โอเค พี่ไปก่อนเลย ขออนุญาตครับหนึ่งสอง โอเคกล้องนี้ครับผมกล้องนี้
โอ้ยเจอนานเลยว่ะ ยังอยู่นะดีมีสุขนะ
แปลกๆ
ทุกท่านนะครับเข้าสู่งานในวันนี้ครับกับงาน Little Miracle ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตช่วยน้องพิชิตมะเร็งนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับกับท่านก่อนได้เลย
ได้เลยครับ
ครับ เป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์เมื่อเช้าด้วย
เพิ่งกลับจากสิงคโปร์มาเมื่อเช้านะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าเพิ่งไปเมื่อวานตอนบ่ายสองนะครับ
ใช่ครับ
สิงคโปร์แค่ปากซอย
ปากซอย
นะครับแล้วก็รวมถึงที่ชมผ่านทาง live streaming นี้นะครับ
ได้ครับผมสวัสดีผู้ชมที่ผ่านไลฟ์ทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านพี่ๆผู้บริหารพี่ๆทีมงานของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กในห้องนี้นะครับผมกลัฟคณาวุฒินะครับดีใจมากๆที่วันนี้แบบได้มีโอกาสกลับมาเป็นกระบอกเสียงให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม นะฮะแน่นอนนะครับผมจะว่าครั้งนี้ก็คือเป็นครั้งที่3
ครั้งที่ 3 แล้วครับผม
เมื่อสักครู่พี่ได้ดู VTR ไปทุกคนได้ดู VTR รู้สึกไง
ใช่น่ารักมากคือรู้สึกว่าเห็นมีน้องโฮปใช่ไหมที่อาจจะเป็นนักบินไม่แน่อีก 20 ปีข้างหน้าผมอาจจะได้นั่งเครื่องบินที่น้องโฮปขับก็ได้อะไร
น้องโฮปต้องขับเครื่องบินนะตอนนั้นน่าจะเป็น ลุงกับและลุงเจิ้น
<laughs> ใช่ก็จะกลายเป็นคุณลุงไปแล้ว
<laughs> ลุงจับลุงกับและลุงเจิ้นนะฮะ
ใช่ครับ
ให้น้องโฮปขับด้วยนั่นเองนะครับ
น่ารักมากน่ารักมาก
เนาะ นะฮะจริงๆแล้วนะฮะผมเชื่อว่านะครับกัฟเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่ถือว่าเป็นกระบอกเสียงนะครับหรือว่าเป็นสะพานบุญให้เหล่านะครับนักบุญนะครับได้ร่วมเรียกว่าพี่เชื่อว่ามันมากกว่าการให้นะครับเพราะว่าน้องๆแต่ละคนเราได้ดู
ๆใช่ครับ
VTR ไปคือทุกคนสู้สู้มากๆจริงๆนะครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้มาเติมเต็มความฝันให้น้องๆแล้วกันครับผมเพราะว่าก่อนที่น้องจะมีความฝันที่เป็นจริงได้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากสุขภาพที่ดีก่อนแล้วเรารู้สึกดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนเข้ามาร่วมทำบุญร่วมบริจาคทำให้สานฝันน้องๆ
ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผมจริงๆแล้วนะครับบางท่านอาจจะเพิ่งทราบนะครับพี่อยากถามนิดนึงครับว่าน้องกัฟรู้จักโครงการนี้ได้อย่างไรครับ
อ๋อสำหรับโครงการนี้เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกคือผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมาครั้งนี้ครั้งที่3แล้วแล้วก็มีโอกาสได้ติดตามข่าวสารของทางมูลนิธิมาตลอดครับผมแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือคุณแม่ครับ คือคุณแม่ผมแบบมาร่วมทำบุญร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กบ่อยมากๆแล้วก็จะได้จากทางคุณแม่มาด้วยครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสออกมาอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็ happy มากๆ happy จริงๆ
ครับผมนะครับผมเชื่อว่านะครับทุกท่านนะครับที่ชมผ่านทางไลฟ์สดนะครับแล้วก็รวมถึงได้อยู่ที่นี้นะครับคงรู้สึกปิติมากจริงๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งต่อนะครับเรียกว่าพลังบุญนะครับหรือว่าส่งต่อนะครับการรักษาที่ดีนวัตกรรมที่ดีให้กับน้องๆทุกท่านนั่นเองครับแต่ว่านะครับเมื่อสักครู่นะครับพี่ได้ชม VTR แล้วผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับได้ชม VTR คงมีข้อสงสัยว่าจริงๆแล้ว อย่างที่แพทย์ได้กล่าวไปว่าหากเป็นโรคมะเร็งในวัยเด็กนะครับมีสิทธิ์ที่จะหายแล้วก็รวมถึงนะครับเรายังมีนะครับวิธีการรักษาใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับหรือว่าในการปลูกถ่ายไขกระดูกสันหลังนะครับหรือว่าสเต็มเซลล์สุดท้ายนี้ครับกัฟครับอยากให้กัฟนะครับฝากอะไรถึงทุกคนนะครับที่กำลังรับชมอยู่นะครับรวมถึงแฟนๆของกัฟนะครับและคนทั่วไปให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปาฏิหาริย์แห่งชีวิตด้วยกันสักเล็กน้อยนะครับเรียนเชิญครับ
ครับผมก็ขอฝากถึงพี่ๆแฟนคลับที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่นะครับหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะครับผมที่อยากจะร่วมทำบุญกับโครงการ Little Miracle นะครับผมปาฏิหาริย์แห่งชีวิตร่วมพิชิตมะเร็งกันนะครับผมยังไงก็สามารถทำบุญกันเข้ามาได้เยอะๆนะครับผมมาร่วมสานฝันให้น้องๆนะครับเพราะนอกจากจะได้บุญแล้วเนี่ยเรายังจะได้เห็นอนาคตของชาติมีอนาคตที่ดีมีความฝันที่ดีอีกด้วยครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับพี่หนึ่งได้นะครับแน่นอนครับหลังจากที่เราได้พูดคุยครับในช่วงของการเสวนากันนั่นเองครับผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้เห็นนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับของโครงการนะครับรวมถึงว่าโครงการนี้นะครับมีพลังมากขนาดไหนนั่นเองครับหวังว่าผู้ร่วมทำบุญทุกท่านนะครับ อยากให้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมส่งต่อนะครับอนาคตที่สดใสให้กับน้องๆนั่นเองครับเอาละครับช่วงต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่บนเวทีนะครับเดี๋ยวร่วมถ่ายภาพกันสักหนึ่งช็อตนะครับน้องโฮปเดี๋ยวมาถ่ายภาพกันนะครับ โอเคไหมอาหลง ได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับยกมือให้สัญญาณได้เลยนะครับว่าให้มองกล้องไหน
ยิ้มให้เหี่ยว
แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนายแพทย์อาคมชัยวีระวัฒนะนะครับเพื่อให้สัญญาณได้เลยนะครับว่าให้มองกล้องไหนครับ
อ้วนเนี่ยแหละใครเนาะ
ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยกมือนะครับ ครับเดี๋ยวแบบหนึ่งช็อต แบบยกมือก่อนนะครับ นี่ภาพเคลื่อนไหวนะครับวิดีโอ
โอ้ป่าอ้วนเอ้ยเสร็จยัง
น้องภพยกสูงสุดเลย นะครับเดี๋ยวผมขอ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถยกมือให้สัญญาณได้เลยนะครับให้มองกล้องไหนนะครับ
มองกล้องข้างหลังด้วยครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราจะขออีกหนึ่งช็อตแบบมีป้ายนะครับ
เดี๋ยวสาวน้อยรอแป๊บสาวน้อย
ได้เลยนะครับโอเคครับขอแบบมีป้ายครับ ได้เลย
สาวน้อยอ้าว
น้องภพถือป้ายไหม
ไม่หันแล้วเว้ย
ได้เลยครับ
สาวน้อยเขาไม่หันนะ ใช้ไม่ได้อาจารย์ลบทิ้ง
อ่า
อ๋อก้มหน้านี่ รูปนี้ก็มือถือพนักงาน
ได้ครับ
ว้า เฮ้ยเรียกอะไรดิ
พี่หลงยิ้ม ยิ้ม หวานมากเลย
ตรงนี้เลยเอาเลย
โรนิน
ครับผมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านยังคงอยู่ต่อบนเวทีครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณสันติสาธิพงศ์กรรมการบริหารเองนะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวที่
มองโรนิน รัวๆเร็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 วเร็ว
เราได้เห็นเรื่องราวนะครับและความตั้งใจของโครงการ Little Miracle ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตช่วยน้องพิชิตมะเร็ง
โอเคถ่ายแล้ว
ไม่ง่ายได้ ทางที่ต้องไป ฝันมาฝันได้แต่ความเป็นจริงมีทั้งน้ำตา มีทั้งวันที่เป็นของฉันและวันที่อ่อนล้าคนที่รักฉันและคนที่ฉันรักฉันพร้อมจะทำให้สุดและในสักวันฉันคงไม่แพ้ ใจ ให้ลืมทุกๆอย่างเท่าที่ได้แล้ว โยกได้นะครับ ร้องไม่ได้ตบมือช่วยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ แม้พรุ่งนี้จะร้ายสักแค่ไหนจบเท่าที่ฉันยังไหวฉันก็พร้อมที่จะสู้ต่อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งบทเพลงครับผม ก็เหมือนเดิมครับร้องไม่ได้ก็โยกโยกตบมือช่วยๆกันนะครับผมเอาบรรยากาศนะครับผมขอบคุณมากครับ ฉันไม่รู้ว่า คนที่มันธรรมดามีค่าสำหรับเธอขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณทุกเส้ You are my home when you're here. I feel like home, baby.
เก่งมากครับ
ฉันจะพยายามสู้ให้เธอเติมเต็มบ้านขอบคุณที่ให้ใจของเธอเป็นบ้าน Yeah, I feel like you are my home.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับกลัฟคณาวุฒิด้วย
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับอะไรฮะเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องพักสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะสัมภาษณ์นะวันนี้สื่อมวลชนนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลัฟอีกหนึ่งครั้งครับ
ยินดีมากครับ ได้เลยครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ
เอาละครับ
ก็เลยสวัสดีครับ คุณครับขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีครับผม
ผมไม่ค่อยอยากยืนใกล้เท่าไหร่เลยฮะเพราะว่าหมองฮะ
สูสีครับ
คำว่าสูสีนี่ขอบคุณฮะนี่ให้กำลังใจ เป็นเด็กแท้เลยผม
ไม่
วันนี้พูดถึงโครงการนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างครับกับการช่วยเหลือ คุณหมอก็ได้ค่ะ
คุณครับคนดีกว่า
อ๋อสำหรับโครงการนี้ครับผมชื่อว่าโครงการ Little Miracle นะครับผมปาฏิหาริย์แห่งชีวิตช่วยน้องพิชิตมะเร็งนะครับก็วันนี้มาร่วมทำบุญกันนะครับผมช่วยน้องๆที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมาเติมเต็มความฝันให้น้องกันครับ
ในฐานะที่เราเป็นสะพานบุญ
ใช่
ในการส่งต่อโครงการส่งต่อเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าจริงๆผมเคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมาแล้วก่อนหน้านี้ครับผมครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึงที่จะมีโอกาสได้กลับมาช่วยน้องๆให้น้องเติมเต็มความฝันให้น้องเป็นจริงครับผมเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบคือก่อนที่จะมีความฝัน เติมเต็มความฝันให้น้องได้ให้ความฝันน้องเป็นจริงได้เนี่ยต้องเริ่มมาจากสุขภาพที่ดีของน้องๆก่อน
ในการส่งต่อนี่คือช่วยเหลือ น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอะไรบ้าง คุณหมอก็ได้
ครับ จริงๆแล้วต้องอยากจะเรียนว่าการรักษาโรคมะเร็งในเด็กนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะครับการให้ยาเคมีแต่อย่างไรก็ตามนะครับศูนย์อันนี้ที่จัดตั้งนะครับก็เป็นศูนย์การปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับที่จะสามารถจะรักษาเกี่ยวกับโรคมะเร็งเลือดและโรคเลือดในหลายๆอย่างและอีกอย่างครับจะเป็นพื้นฐานในการรักษาโรคหลายอย่างที่ จะซับซ้อนในอนาคตนะครับสามารถจะใช้ในการรักษารวมทั้งเรื่องของการใช้รักษา cell therapy หรือ gene therapy ในอนาคต ในหลายๆโรคที่เกิดขึ้นครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีสิ่งที่ต้องการให้กับผู้คนช่วยกันสนับสนุนต้องการอะไรบ้าง
ครับ การระดมทุนนี้ต้องขอบคุณคุณกัฟแล้วก็ทางมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับที่รวมทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเพราะว่าการระดมทุนเหล่านี้นะครับจะช่วยในการที่จะสร้างศูนย์ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับแล้วก็จัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่จำเป็นในการที่จะ ดำเนินงานในส่วนตรงนี้นะครับรวมทั้งอาจจะเป็นกองทุนสำหรับที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ทางด้านเรื่องโรคมะเร็งเหล่านี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันมะเร็งในเด็กนี่คือมีปริมาณผู้ป่วยเยอะมาก
เดี๋ยวเชิญ
จริงๆผู้ป่วยมะเร็งเด็กเนี่ยค่ะอัตราการป่วยใหม่ต่อปีเนี่ยประมาณ 2,000 รายแล้วก็โรคมะเร็งที่พบได้บ่อยในเด็กส่วนมากมันจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะเราเจอว่าประมาณ 900 คนเนี่ยสำหรับเด็กที่เกิด โรคใหม่ๆในมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยเป็น ในต่อปีเนี่ยค่ะซึ่งก็เป็นมะเร็งที่ค่อนข้างจะเยอะมากที่สุดในเด็กอยู่แล้วแล้วก็ปัจจุบันแม้ว่าเราจะมียาเคมีบำบัดที่ใช้ในการรักษาแต่ว่าเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษากับให้รักษาได้หายขาดมันก็มีวิธีการรักษาอื่นๆเช่นปลูกถ่ายกระดูกหรือว่าได้รับยามุ่งเป้าซึ่งเด็กๆเหล่านี้เนี่ยยังขาดโอกาสอยู่เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอหรือว่าต้องการความช่วยเหลือให้เขาเข้าถึงการรักษาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
การช่วยเหลือครั้งนี้จะไปที่ไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วเราจะมีการจัดตั้งศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ป่วยสำหรับการปลูกถ่ายไขกระดูกแล้วก็ stem cell therapy แต่ว่าทางโรงพยาบาลเด็กเรานะคะรับผู้ป่วยจากทั่วประเทศโดยเฉพาะสิทธิการรักษาที่เป็นสิทธิ์30 บาทซึ่งเราไม่เคยปฏิเสธผู้ป่วยได้เลยหรือก็จะรับมาดูแลแล้วก็รับทั่วประเทศไม่ได้เฉพาะแค่ในกรุงเทพมหานครค่ะแค่เด็กไทยทุกคนก็มีสิทธิ์เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของเราค่ะ
สำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญต้องยังไงบ้างครับ
ก็สามารถจะบริจาคเข้ามาผ่านทางกองทุน ของ อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับของมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กได้นะครับเพื่อ จะเป็นทุนในการที่จะจัดสร้าง ศูนย์ปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่คุณหมอลเต้กล่าวแล้วนะครับเราไม่เคยปฏิเสธผู้ป่วยนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนยังไงนะครับเป็นคนไทยก็สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีมาตรฐานและดีได้ในประเทศไทยครับ
น้องกัฟ ฝากเชิญชวน
โอเคครับผมก็ฝากถึงพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับผมใครที่สนใจอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมบริจาคกันได้เลยนะครับผมก็สามารถช่วยเข้ามาช่วยกันเติมเต็มความฝันน้องด้วยกันแล้วกันครับผมมาทำบุญร่วมกันแล้วกันครับ
มือเดียวพอมือเดียวมือเดียวครับ
โอเคได้ครับ
ขอห้องนี้ก่อนนะครับ ขอนะครับ1 2 3
ด้านบนอยู่ดีครับผมด้านบนครับ